เปิดเรื่องราวขึ้นพร้อมกับแอนดี้ที่โตเป็นวัยอายุ สิบเจ็ด ปีแล้ว ของเล่นของเขาก็แทบจะไม่ได้เล่นอีกต่อไป ทั้งวูดดี้ บัส เจสซี่ มิสเตอร์โปเตโต้เฮด และผองเพื่อนต่างๆ ก็ถูกเก็บไว้ในกล่อง บางตัวก็หายไปตามกาลเวลา ของเล่นที่เหลือกังวลว่าแอนดี้จะทิ้งพวกเขา แต่จริงๆแล้วแอนดี้ตั้งใจจะเก็บวูดดี้ไว้ไปเรียนที่มหาลัยด้วย ส่วนของเล่นที่เหลือจะเก็บไว้ในห้องใต้หลังคา แต่เกิดเรื่องผิดพลาดเมื่อแม่ของแอนดี้เอากล่องของเล่นไปทิ้งหน้าบ้านโดยเข้าใจผิด ของเล่นทั้งหมดยกเว้นวูดดี้ที่หนีออกจากกล่อง ถูกคนเก็บขยะเกือบเอาไป แต่สุดท้ายแม่ก็ให้ไปบริจาคที่ศูนย์เด็กเล็กแทน ที่นั่นพวกเขาได้พบกับของเล่นใหม่ๆมากมาย รวมถึงลอสโซ่หมีสีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่ที่ดูเป็นผู้นำใจดีของของเล่นทั้งหมด วูดดี้พยายามหนีออกไปเพื่อกลับไปหาแอนดี้ แต่โชคชะตานำพาให้เขาไปพบกับบอนนี่ เด็กน้อยน่ารักที่รักของเล่นมาก วูดดี้ได้สัมผัสถึงความสุขจากการถูกเล่นอีกครั้ง ที่บ้านของบอนนี่ วูดดี้ได้รู้ความจริงจากของเล่นของเก่าอีกชุดว่าลอสโซ่ไม่ใช่หมีใจดีอย่างที่คิด แต่เป็นจอมเผด็จการที่ปกครองด้วยความกลัวและบังคับ ในขณะที่ของเล่นของแอนดี้ดีใจว่าจะได้เล่นกับเด็กๆ พวกเขากลับถูกส่งไปยังห้องเด็กเล็ก ซึ่งเด็กๆยังควบคุมตัวเองไม่ได้ ทำให้ข้าวของถูกทุบตี ถูกเคี้ยว พังอย่างน่าสงสาร พวกเขารู้แล้วว่าถูกหลอก และต้องออกหนีจากศูนย์ดูแลเด็กตรงนี้ ลอสโซ่กับสมุนอย่างบิ๊กเบบี้และเคน ตุ๊กตาแฟนเบบี้ คุมของเล่นทั้งหมดได้ราวกับอยู่ในคุก มีระบบการรักษาความปลอดภัยสุดเข้มงวด วูดดี้แอบกลับมาช่วยเพื่อนๆและเริ่มวางแผนแหกคุก พวกเขาร่วมมือกันวางแผนอย่างละเอียดซับซ้อนสุดๆ ตั้งแต่ปั่นหัวลอสโซ่ ล่อเบี่ยงเบนความสนใจ ใช้กล่องขยะเป็นทางหนี และทำให้เคนหักหลังลอสโซ่เพราะเบบี้ใช้เสน่ห์และทุบตีเขา ของเล่นทั้งหมดถูกโยนลงไปในโรงงานขยะ และกลิ้งไปเรื่อยๆ จนถึงเตาเผา เป็นฉากที่บีบหัวใจสุดๆ ทุกตัวจับมือกันยอมรับชะตากรรม จนกระทั่งเอเลี่ยนสามตัว ใช้กรงเล็บยักษ์ช่วยดึงพวกเขาลงออกมาจนวินาทีสุดท้าย พวกเขาช่วยลอสโซ่ออกมาได้ แต่ลอสโซ่กลับหักหลังและไม่ช่วยพวกเขาในเตาเผา สุดท้ายโดนคนงานเอาไปผูกติดกับหน้ารถขยะ วูดดี้ตัดสินใจว่าของเล่นทั้งหมดควรได้อยู่กับเด็กๆที่ร้านของเล่นอย่างบอนนี่ และแอบไปเขียนชื่อบอนนี่ไว้ที่รองเท้าของตัวเอง และวางแผนให้แอนดี้บริจาคของเล่นทั้งหมดให้เธอ ฉากนี้แสนจะอบอุ่นเมื่อแอนดี้เล่นของเล่นกันอีกครั้ง ก่อนจะจากลาโดยให้คำสัญญาว่าดูแลเขาให้ดีนะ ของเล่นเริ่มมีชีวิตใหม่ที่บ้านของเล่นบอนนี่ มีเสียงหัวเราะ เสียงเล่นสนุกอีกครั้ง วูดดี้กับบัสมองหน้ากันอย่างเข้าใจ คำสุดท้ายของแอนดี้ที่บีบหัวใจผู้ชมทั่วโลก